หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าสมมติเราอยากจะตั้งใจลงทุนแบบจริงๆจังๆแล้วเนี่ยเราควรจะซื้อกองทุนรวมนะครับหรือว่าเรามาเล่นหุ้นรายตัวหรือว่าซื้อหุ้นรายตัวเนี่ยดีกว่ากันนะครับผมอยากจะให้ข้อมูลเราแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายแบบละเอียดให้ฟังทั้งสองประเด็นเลยนะครับมาเริ่มกันที่การซื้อกองทุนรวมกันก่อนนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการซื้อกองทุนรวมนะครับหรือการลงทุนด้วยกองทุนรวมเนี่ยมันมีผลตอบแทนที่ดีนะแล้วก็เหมาะมากๆนะครับกับคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านการลงทุนเลยนะครับหรือไม่มีเวลาที่จะเข้ามาศึกษาพูดง่ายๆว่าทำงานแล้วแบบยุ่งทั้งวี่ทั้งวันนะครับแล้วก็ตกเย็นกลับบ้านมาแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ขี้เกียจนะเหมาะกับคนขี้เกียจที่จะศึกษาหาความรู้พูดง่ายๆนะครับแต่ว่าเราอยากให้เงินของเราเนี่ยมันเติบโตนะครับมากกว่าที่มันควรจะเป็นนะมากกว่าการที่เราไปอยู่ในการฝากแบงค์นะครับมากกว่าที่เราจะไปลงทุนสุ่มสี่สุ่มห้าที่แบบมั่วๆซั่วๆนะครับการลงทุนในกองทุนรวมอ่ะก็เป็นอะไรที่ดีกว่านะครับทีนี้คำถามคือว่าแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ที่ลงทุนกองทุนรวมแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จผมก็ต้องบอกแบบนี้ว่าการลงทุนในกองทุนกองทุนรวมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับกองทุนเนี่ยมักจะลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่นะครับในหุ้นเซ็ตห้าสิบหรือในหุ้นเซ็ตร้อยนะครับขึ้นอยู่กับนโยบายของกองทุนนะครับแต่จะบอกว่า มีกองทุนไม่มากครับที่เขาจะออกนโยบายนะครับหรือบอกว่ากองทุนเนี้ยลงทุนในหุ้นขนาดเล็กนะลงทุนใน หุ้น เอ็ม เอ ไอ นะแบบนี้มันจะน้อยมากนะครับต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วกองทุนเนี่ยมักจะลงทุนในหุ้นเซ็ตห้าสิบกระจายกระจายกันไป นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ถ้าวันนี้เราไม่มีเวลาในการศึกษาในการลงทุนนะครับเราอยากจะลงทุนให้เงินเราเติบโตมากกว่าการที่เราฝากเว็บแบงก์ไว้เฉยๆนะครับกองทุนรวมก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับอาจจะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับเขาอย่างที่เขาบอกถูกไหมผลตอบแทนเฉลี่ยของกองทุนรวมเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราลงทุนปีนี้ผ่านไปครบหนึ่งปีแล้วเราจะได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะปีต่อไปเราเราได้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ไม่ใช่นะต้องบอกว่าการลงทุนกองทุนรวมเนี่ยเราจะ work ก็ต่อเมื่อเราลงทุนต่อเนื่องอย่างน้อยสิบปีขึ้นไปนะครับแล้วพอเราผ่านไปสิบปีอ่ะนึกออกไหมเรากลับมาคิดย้อนหลังเนี่ยมันจะออกตกมาประมาณปีละ แปดถึง แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือพูดง่ายๆว่าสิบปีก็โตขึ้นสมมติโตขึ้นปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเฉลี่ยเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า สิบปีจากเงินหนึ่งล้านกลายเป็นสองล้าน แบบนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมหารสิบปีคือปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าการค่าเฉลี่ยย้อนหลังนะครับมันไม่ใช่การแบบเติบโตไปข้างหน้านั่นหมายความว่าระหว่างปีที่หนึ่งถึงปีที่สิบเนี่ยมันอาจจะเกิดอะไรครับเกิดการแบบมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะของพอร์ตเราได้ถูกไหมแต่สุดท้ายแล้วถ้าเรายัง keep going นะยังมีวินัยในการลงทุนแล้วลงทุนอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆถือในระยะยาวนะครับไม่ใช่แบบซื้อกองทุนวันนี้เดือนหน้าขายกองทุนอ่ะซื้อต้นปีขายปลายปีไม่ใช่แบบนั้นนะคือแบบเราต้องลงทุนเป็นระยะยาวนะแบบเนี้ย มันถึงจะได้ผลตอบแทนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ในปีที่ สิบ ถึงคิดย้อนหลังกลับมาถึงได้นะ โอเคไหมให้เข้าใจตรงกันนะครับ แต่ประเด็นคือว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่ากองทุนรวมเนี่ยมักจะลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่เท่านั้น นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราอ่ะจะมีโอกาสซื้อหรือซื้อ performance พอๆกับตลาดหุ้นไทยเท่านั้นเองนะครับ แต่เราจะไม่ได้ผลตอบแทนในหุ้นขนาดกลางหรือหุ้นขนาดเล็ก เพราะกองทุนอย่างที่บอกกองทุนลงทุนในหุ้นใหญ่เท่านั้น แต่หุ้นในตลาดหุ้นไทยมีประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัว แต่กองทุนเนี่ยเลือกลงแค่เซ็ตห้าสิบ คือ ห้าสิบ ตัวจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ หรือลงทุนในเซ็ตร้อยคือ ร้อย ตัวจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่ะ มันยังมีอีก หกร้อย กว่าตัวนึกออกไหมครับ ที่กองทุนเหล่านี้ไม่ได้เข้าไปลงทุน เห็นภาพป่ะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราจะคาดหวังผลตอบแทนที่ดีที่สุดจากกองทุนรวมไม่ได้ โอเคไหม แต่มันมีข้อดีคือว่าถ้าเราไม่มีความรู้ เราเอาเงินมาฝากกองทุนรวมเนี่ยดีกว่านะครับ นะ ทีนี้มาดูประเด็นถัดไปก็คือว่าการกระจายความเสี่ยงของกองทุนรวมในในมุมของ investor นะ ในมุมของนักลงทุนเนี่ย จริงๆแล้วการการที่เราเอาเงินเข้าไปลงทุนในกองทุนรวมเนี่ย เราไม่ได้สิทธิ์ในการเป็นผู้ถือหุ้นนะครับ ต้องฟังให้ดีนะ เราไม่ได้สิทธิ์ในการเป็นผู้ถือหุ้นนะ แต่เราได้สิทธิ์ในการเป็นผู้ถือหน่วยลงทุนของกองทุนนั้น แต่กองทุนเนี่ยเขาจะได้สิทธิ์ในการถือหุ้น นึกออกไหม จริงๆมันก็ไม่ใช่บอกว่ากองทุนเป็นตัวกลางนะ แต่ว่าเขาเป็นตัวเป็นคนที่ manage เงินลงทุนตรงนี้ในภาพรวมทั้งหมดให้กับเราเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เรียกกองทุนรวมนะครับ ทีนี้ถามว่า performance หรือว่าสิ่งที่เราได้กลับมา มันก็ดีระดับหนึ่งแหละนะครับ แต่ถามว่าดีที่สุดไหมสำหรับผม ผมมองว่าไม่ใช่นะ ต้องบอกว่าดีระดับหนึ่ง แต่ดีที่สุดไหม ไม่ใช่ เพราะการลงทุนในหุ้นรายตัวให้ผลตอบแทนมากกว่านะครับ ให้ผลตอบแทนมากกว่าแน่นอน เพราะหุ้นบางตัวปีหนึ่งบางทีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม แต่กองทุนรวมบางทีต้องรอ สิบ ปีถึงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ระยะ timing มันห่างกันถูกไหม ค่าเสียเวลามันต่างกันนะครับ แต่ข้อเสียของหุ้นรายตัวก็คือว่ามันมีความเสี่ยงมากกว่า ถ้าเราไม่มีความรู้ในการเลือกหุ้นในการลงทุน พอเห็นข้อเปรียบเทียบไหมครับว่ากองทุนรวมดีนะ ผลตอบแทนได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่จะมีความเสี่ยงมาก ถ้าเราเลือกกองทุนผิดนะครับ พอเห็นข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างไหมครับ กองทุนรวมเนี่ยมีข้อดีคือว่าถ้าเราไม่มีความรู้ เราเอาเงินไปฝากกองทุนได้ผลตอบแทนประมาณหนึ่ง แต่เราต้องถือระยะยาว คือต้องเราอดทนถือหน่อย สิบ ปีนะครับในขณะที่หุ้นรายตัวเนี่ยเราสามารถ pick up หุ้นในรายตัวได้ แต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าเราไม่มีความรู้ในการเลือกหุ้น ผลตอบแทนก็จะเน่าเลยนะครับ ก็จะติดหุ้นติดดอยเลยนะ เพราะหุ้นในตลาดมันมี เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวไง เราไม่รู้ว่าเราจะไป pick up ตัวไหนถูกไหม ผมเคยแนะนำคนแบบง่ายๆนะ บอกว่าเฮ้ยไม่มีความรู้ใช่ไหมเฮ้ยเพื่อนแบบไม่มีความรู้ใช่ไหม แล้วก็ลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยก็ไม่ได้ผลถูกปะทำไมเราไม่สร้างกองทุนขึ้นมาของตัวเองล่ะ ทำไงกองทุนรวมลงทุนในเซ็ตห้าสิบถูกไหมแต่เราเอาเงินไปซื้อหน่วยลงทุน เราไม่ได้ซื้อหุ้นรายตัว ที่ในทางกลับกัน เราก็ทำแบบกองทุนสิ อ่า พอเห็นภาพไหมครับ เอาเงินของเราไปกระจายซื้อหุ้นเซ็ตห้าสิบอะนะ เซ็ตร้อยก็ได้ เซ็ตห้าสิบก็ได้ ถือไปเลย ห้าสิบ ตัว ถือไปเลยร้อยตัว แต่สิ่งที่เราได้คือเราได้ปันผลจากหุ้นเหล่านั้นนะเต็มเม็ดเต็มหน่วย เราได้สิทธิ์ในการเป็นผู้ถือหุ้นเหล่านั้น เราสามารถไปประชุมผู้ถือหุ้นได้ พอเห็นภาพไหมครับ เราได้สิทธิ์เป็นเหมือนผู้ถือหุ้นคนหนึ่งของหุ้นเลยนะครับ เรา เอ่อได้เลยเราได้ capital gain แบบเต็มๆถูกไหมเรากระจายไปก็จริงในปริมาณที่เท่าๆกันนะแต่เราได้ capital gain แบบเต็มๆนะครับหรือถ้าเรามีความรู้มีองค์ความรู้ในการลงทุนมากขึ้นหน่อยเราก็ทำแบบเดียวกันคือเราสร้างกองทุนของตัวเองขึ้นมากระจายไปในหุ้นหลายๆตัวถ้าเราอยากมีปันผลที่สูงไหมครับก็เลือกลงทุนแต่หุ้นที่ปันผลสูงๆแต่กระจายไปหลายๆตัวเห็นไหมมันก็สามารถลดความเสี่ยงไอ้ที่มันอยู่ในหุ้นรายตัวได้แล้ว เห็นไหมครับคือทีเนี้ยผมอยากจะบอกพวกเราว่า ทั้งสองอย่างมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่ถ้าถามผมนะว่าถ้าเราอยากจะลงทุนแบบจริงจังอยากจะแบบเต็มที่อยากจะให้ performance ออกมาดีมากๆผมแนะนำว่าเราควรลงทุนหุ้นแบบรายตัวแต่ใช้กลยุทธ์หรือการสร้างพอร์ตเนี่ยคล้ายๆกับกองทุนรวมโดยการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนไปแบบหุ้นหลายๆตัว นะครับวันนี้ถ้าเราซื้อกองทุนนะเราบอกว่าเฮ้ยเราจะซื้อกองทุนสิบกองทุนนะครับแต่อย่าลืมนะว่ากองทุนส่วนใหญ่อะสิบกองทุนนี้มันก็ไปลงทุนในเซ็ตห้าสิบในเซ็ตร้อยมันคือหุ้นกลุ่มเดียวกันโอเคแต่ถ้าวันนี้คุณเอาเงินไปลงทุนในกองทุนรวมแต่กระจายไปเลยกองที่หนึ่งเป็นกองโรงพยาบาลนะครับกองที่สองเป็นกองเอ่อกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เป็นกอง REIT Property Fund นะครับกองที่สามเป็นกองทุนเอ่อเกี่ยวกับหุ้นพลังงานนะครับกองที่สี่เป็นกองทุนเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่เหมือนแยกแต่ละ sector เฮ้ยแบบนี้โอเคนึกออกปะเราได้กระจายความเสี่ยงของเงินเราอะครับไปหลายๆ sector ของธุรกิจแบบนี้โอเคไง ถูกไหมแต่มันจะดีกว่านั้นมากครับถ้าเราใช้หลักการเดียวกันแต่เรามาเลือกหุ้นรายตัวเอา นึกไหมเพราะอะไรเพราะกองทุนรวมสมมติกองทุนเนี้ยลงทุนแต่หุ้นโรงพยาบาลเขาก็กระจายไปหลายๆโรงพยาบาลนึกออกไหมเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้เลือกโรงพยาบาลที่ดีที่สุด top สามหรือว่า top ห้าแบบนี้ในทางกลับกันทำไมเราไม่ลงทุนในหุ้นรายตัวโดยการทำแบบนั้นเองไง ถูกไหมเราก็กระจายไปสิไม่ว่าเงินเราจะมีเท่าไหร่นะครับเรากระจายไปเลยสิครับสัดส่วนตรงนี้นะเราถือหุ้นอสังหาริมทรัพย์สัดส่วนตรงนี้เราถือพลังงานเราถือเอ่อกองนี้เราถือหุ้นโรงพยาบาลกองนี้เราถือค้าปลีกกองนี้เราถือโรงแรมกองนี้เราถือเอ่อพวกขนส่งต่างๆเห็นไหมเราทำได้หมดไง มัน flexible มากกว่าแล้วเราก็เลือกแต่หุ้นที่เป็นระดับ top top ของแต่ละ sector สิอาจจะ sector ละสามตัวก็ได้ sector ละห้าตัวก็ได้ถูกไหมครับแล้วเรากระจายลงเงินไปพอๆกัน แบบนี้เราก็สามารถสร้างพอร์ตการลงทุนของตัวเองได้ความเสี่ยงเราก็ลดต่ำลงเหมือนกับที่เราลงทุนในกองทุนรวมนักลงทุนเท่าที่ผมศึกษามานะนักลงทุนที่เป็นรายใหญ่จริงๆหรือคนที่เขาลงทุนจริงๆจังๆเนี่ย น้อยคนมากครับ ผมผมไม่กล้าพูดคำว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมอยากจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วกันเขาไม่ลงทุนในกองทุนรวมนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยเขาไม่ลงทุนในกองทุนรวมแต่เขาเลือกหุ้นรายตัวในการลงทุน นะครับส่วนตัวผมเองนะครับต้องแชร์อันนี้แชร์แล้วกันนะไปแชร์เป็นมุมมองนะครับว่าส่วนตัวผมเองผมไม่ซื้อกองทุนรวมเลยแม้แต่บาทเดียว แต่ผมเลือกในการกระจายหุ้นรายตัวซึ่งปัจจุบันนี้กระจายไปประมาณ สิบสาม หรือ สิบห้า sector แล้วอะนะครับในทั้งหมดที่ตลาดหุ้นไทยมีทั้งหมด ยี่สิบแปดเนี่ยวันนี้ซื้อไปประมาณ สิบสามถึงสิบห้า sector แล้วที่ถืออยู่ปัจจุบันนะครับรวมๆแล้วนะครับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวล่าสุดที่อัปเดตล่าสุดวันนี้นะครับก็คือเดือน เจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวถือว่าถือเยอะมากนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไปซื้อกองทุนรวมไม่ดีกว่าเหรอกลับไปฟังคลิปนี้อีกรอบหนึ่งครับเราจะเข้าใจเหตุผลว่าไม่ดีกว่าครับซื้อแบบนี้ดีกว่าเพราะ capital gain เราได้เต็ม นะครับหุ้นบางตัวของผมเนี่ยบวกไปแล้ว สามร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกไปแล้ว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางตัวอาจจะบวก ห้าสิบ บวก แต่สุดท้ายพอร์ตมันโตกว่า performance ของกองทุนรวมเยอะมากนะครับเยอะมากจริงๆครับ performance ง่ายๆครับที่เป็นตัวเลขเปรียบเทียบง่ายๆเลยคือว่าพอร์ตที่แย่ที่สุดของผมนะถ้านับตั้งแต่โควิดหรือว่ามีนา สองพันยี่สิบ ปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันคือเดือน เจ็ด เดือน แปด เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับประมาณ หนึ่ง ปีกับประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยนะครับ เอ่อ performance ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ บวกขึ้นมาประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กราฟของเซ็ตห้าสิบนะครับหรือว่าถ้าเราเอาเงินของเราไปซื้อในเซ็ตห้าสิบอะหรือในเซ็ตร้อยเนี่ยก็ตามนะครับจะบวกอยู่ประมาณแบบ เจ็ด หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับคือมันต่างกันลิบลับมากเห็นปะแต่อย่างที่ผมบอกมันดีไหมมันดีนะคือมันเงินอย่างน้อยการการลงทุนแบบกองทุนรวมเงินเราโตโตกว่าฝากแบงค์แน่นอนนะครับแต่เราต้องทำระยะยาวไงแต่ในขณะที่เราลงทุนหุ้นรายตัวเห็นปะบวกประมาณ ห้าสิบหกสิบ แต่ในขณะที่ถ้าเราซื้อแค่เซ็ตห้าสิบหรือเซ็ตร้อยเนี่ยบวกแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มันต่างกันประมาณ ห้าหก เท่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมันอยู่ที่ว่า เรามีองค์ความรู้มากน้อยขนาดไหน นะครับเราก็เลือกลงทุนแบบนั้นครับมันมี choice อยู่อย่างนี้ครับหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีความรู้หรือไม่มีความรู้ในการลงทุนนะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือว่ามีสอง choice ก็คือว่าคุณจะซื้อกองทุนรวมไปเลยนะครับหรือคุณจะศึกษาหาความรู้แล้วลงทุนหุ้นรายตัวด้วยตัวเอง นะครับแต่ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่มีความรู้ในการลงทุนอยู่แล้วนะครับมีองค์ความรู้ในการลงทุนมากพอนะครับผมแนะนำว่าลงทุนหุ้นรายตัวครับ แต่ให้ทำการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนให้มากพอแล้วสุดท้ายพอร์ตจะโตเอง หลายคนบอกว่าเฮ้ยผมถือหุ้นตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวแล้วอย่างนี้จะดูทันเหรอแล้วพอร์ตจะโตเหรอก็นี่ครับผลลัพธ์ เห็นไหม <laughs> ผลลัพธ์เห็นไหม มือปีกว่าๆที่ผ่านมาบวกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่เซ็ต ห้าสิบหรือเซ็ตร้อยเนี่ยถ้าเราลงทุนตามนั้นนะครับบวกแค่ประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็อยากจะแบ่งปันแชร์เรื่องราวแบบนี้นะครับให้พวกเราเข้าใจนะครับผมไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่าอะไรนะแต่ว่าในแต่ละอย่างมันมีข้อดีและข้อเสียของมันมันอยู่ที่เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือก choice ไหนให้กับชีวิตเราเท่านั้นเองนะครับแต่ส่วนตัววันนี้ผมเลือกในการลงทุนหุ้นรายตัวเพราะผมเห็นประโยชน์ของมันมากกว่านะครับเรามีองค์ความรู้ในการลงทุนนะเราศึกษาหาความรู้มากพอมันทำให้เรามั่นใจในการลงทุนมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่มีความรู้ในการลงทุนนะครับก็ไม่แปลกครับที่คุณจะไม่กล้าลงทุนในหุ้นรายตัวเป็นเรื่องปกติมากๆเป็นเรื่องปกติจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการจะซื้อกองทุนรวมก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับก็อยากให้ศึกษาเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับก็ยังไงนะผมแนะนำนะครับว่า พวกเราทุกคนนะสามารถไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในการศึกษาการวิเคราะห์หุ้นรายตัวเพิ่มขึ้นได้ครับมันไม่ใช่เรื่องยากมันไม่ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้องแบบเป็นนักบัญชีเป็นนักการเงินเป็นนักเศรษฐศาสตร์แล้วเราจะ เข้าใจเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง simple มากๆที่เราทุกคนก็สามารถเข้าใจได้เพราะถ้าคนแบบผมที่ผมจบครูมานะครับจบครูสุขศึกษามานะครับไม่ได้จบทางด้านการเงิน finance ใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ได้จบวิศวกรรมด้วยซ้ำนะครับถ้าคนแบบผมที่เป็นครูตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยยังสามารถเข้าใจ ทางด้านการลงทุนได้แบบนี้นะ performance ออกมาได้แบบนี้ พวกเราทุกคนก็ทำได้เช่นกันครับ อยู่ที่ใจกับความตั้งใจเท่านั้นเองนะครับ แนะนำนะครับ ศึกษาเพิ่ม พอเราได้ศึกษาเรื่องการลงทุนมากยิ่งขึ้น สิ่งที่จะพบต่อมาคืออะไรไหมเราจะมี vision มากขึ้น เราจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากขึ้นครับ ในมุมต่างๆของชีวิตเลยนะครับนะก็อยากฝากไว้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาบอกในคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาทำมาอธิบายให้พวกเราฟังกันนะครับ แล้วก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ โปรแกรมนะครับคอร์สที่ชื่อว่า ไอ ซี พี Plus นะครับหรือว่า Investor Club Premium Plus ที่คอร์สนี้นะครับผมจะเป็นโค้ชทางด้านการลงทุนแบบส่วนตัวให้กับพวกเรานะครับตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเลยนะครับซึ่ง ไอ ซี พี Plus นะครับจะให้อะไรกับพวกเราบ้างนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าหนึ่งนะครับผมจะทำการคัดหุ้นหัวกะทินะครับให้พวกเราแบบอัตโนมัตินะครับโดยผ่าน process การคัดหุ้นทั้งหมดที่ผมมี ในการดูทั้งพื้นฐานธุรกิจนะครับดูงบการเงินนะครับดูเรื่องของการเติบโต ดูเรื่องของปันผลอัตราส่วนทางการเงินต่างๆ รวมถึงกราฟทางด้านเทคนิคในการหาจังหวะเข้าซื้อที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้หุ้นในจังหวะที่ตีนเขามากๆนะครับจะไม่มีทางติดดอยจากหุ้นเหล่านี้อย่างแน่นอนนะครับสองนะครับคอร์สนี้นะครับจะเน้นการลงทุนแบบเสี่ยงต่ำมากๆนะครับโดยที่เราจะมีการกระจายการลงทุนนะครับการสร้างพอร์ตแบบสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับเราจะไม่กระจุกในการลงทุนอยู่เพียงแค่หุ้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่เราจะนำเงินลงทุนของเรานะครับกระจายลงไปในหลาย ๆ ส่วนในสัดส่วนที่พอดีพอดีกันนะครับและในจุดที่คุ้มค่าเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับการดีไซน์การลงทุนแบบนี้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยจะไม่มีทางเจ๊งอย่างแน่นอนนะครับความเสี่ยงผมบอกเลยว่าใกล้เคียงศูนย์มากๆนะครับข้อที่สามนะครับผมจะเปิดเผยทุกกลยุทธ์ในการลงทุนที่ผมใช้จริงเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับผมจะมีการอัปเดตนะครับคลิปที่เรียกว่า next plan นะครับในทุกๆต้นเดือนนะครับคุณจะได้เห็นสถานการณ์จริงเลยว่าเฮ้ยผมมองการลงทุนในช่วงเวลาถัดไปยังไง ผมวางแผนการลงทุนในขั้นตอนต่อไปอย่างไร ผมมองตลาดหุ้นแบบไหนนะครับในส่วนตรงนี้นะครับคุณจะได้เห็นแผนการลงทุนที่ผมออกแบบไว้แบบ real time เลยนะครับข้อที่สี่ครับผมจะมีคลิปนะครับสำหรับในการปรับพื้นฐานสำหรับคนที่แบบเออไม่เคยลงทุนมาก่อนนะครับหรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจการลงทุนอะไรมากมายนะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เคยลงทุนมาก่อนก็ตามนะครับแต่วันนี้ยังไม่ success เท่าที่ควรนะครับโดยที่คอร์สนี้เนี่ยผมจะมีคลิปวิดีโอนะครับในการปรับพื้นฐานการลงทุนให้กับพวกเราเยอะแยะมากมายนะครับและทุกคนสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังที่ผมเคยทำไว้ในคอร์สนี้เกือบเกือบสองปีที่ผ่านมาแล้วนะครับก็มากกว่า ยี่สิบ คลิปวิดีโอนะครับให้พวกเราเรียนรู้กันได้แบบเต็มๆนะครับต้องบอกว่าคลิปที่อยู่ในคอร์ส ไอ ซี พี Plus อันนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาในเชิงลึกมากๆนะครับที่ไม่ซ้ำกับในคอร์สออนไลน์ต่างๆของผมนะครับหรือว่าเนื้อหาที่อยู่ใน YouTube แบบ Public นะที่พวกเราได้ชมกันนะครับไม่ซ้ำอย่างแน่นอนครับเป็นการเจาะ detail แบบ Exclusive มากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้มูลค่ามหาศาลนะครับข้อที่ห้านะครับคุณจะได้รับไฟล์ข้อมูลนะครับในการวิเคราะห์คุณภาพหุ้นนะครับซึ่งผมได้แบ่งคุณภาพของหุ้นนะครับออกเป็นเกรดนะครับทั้งหมดสี่เกรดก็คือ A B C แล้วก็ F นะครับต้องบอกว่าไฟล์ข้อมูลตรงนี้นะครับได้รับการวิเคราะห์โดยตัวผมเองล้วนๆนะครับทำการวิเคราะห์ตรงนี้ใช้เวลามามากกว่า หก เดือนนะครับวิเคราะห์หุ้นทั้งตลาดนะครับเจ็ดร้อย อยห้าสิบ กว่าตัวนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาในคอร์สนี้คุณจะได้ไฟล์นี้ไปแบบอัตโนมัติเลยทำให้คุณเห็นเลยว่าหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นที่ดีนะครับแบบสิบเต็มสิบนะเก้าเต็มสิบ แปดเต็มสิบ A B C F นะตัวไหนเป็นหุ้นที่เน่าที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่งนะครับเราจะได้เห็นทั้งตลาดเลยทุก sector ครบทั้งหมดนะครับก็เฉพาะไฟล์นี้ไฟล์เดียวผมคิดว่ามูลค่ามันก็มหาศาลมากๆแล้วนะครับและข้อสุดท้ายครับคุณยังได้รับการ คิว แอนด์ เอ สอบถามได้ตลอดเวลานะครับผ่านหลายช่องทางมากๆนะครับช่องทางแรกนะครับเราจะคุยผ่านกันทางกลุ่ม ไลน์ Group นะครับซึ่งตรงนี้มีคำถามอะไรสามารถเข้ามาถามได้ครับจะมีพี่น้องเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มเนี่ยคอยช่วยเหลือกันนะครับสองคุณจะมี ไลน์ ส่วนตัวของผมนะครับเอาไว้ปรึกษาถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับด้านการเงินการลงทุนทั้งหมดได้เลยนะครับคุณสามารถปรึกษาผมได้เลยนะครับหรือว่าจะโทร ไลน์ มาคุยกันก็ได้นะครับหรือจะโทรศัพท์มาคุยกันก็ได้เพราะฉะนั้นสิทธิ์ข้อนี้เฉพาะคนที่อยู่ในคอร์ส ไอ ซี พี Plus เท่านั้นนะครับที่จะได้รับการปรึกษาแบบส่วนตัวแบบนี้นะครับและช่องทางสุดท้ายครับเรายังมีการคุยกันนะครับผ่านทาง Zoom Meeting นะครับที่ผมจะจัดขึ้นนะครับเดือนละหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนให้ล่วงหน้านะครับว่าจะเป็นการจัดวันไหนแต่ส่วนใหญ่นะครับการจัด Zoom Meeting เนี่ยจะอยู่วันเสาร์นะครับช่วงกลางเดือนของทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามครับที่อยู่ในคอร์สนี้นะครับจะได้รับการพูดคุยสอบถามกันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับและยังมีแถมให้อีกหนึ่งข้อนะครับสำหรับคนที่สมัครเข้ามาในคอร์ส ไอ ซี พี Plus เนี่ยจะได้รับสิทธิ์นะครับในการนัด private meeting กับผมแบบส่วนตัวนะครับเป็นแบบ one on one เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการมาเจอกันที่ออฟฟิศผมนะครับหรือว่าจะคุยกันผ่านทาง Zoom Meeting แบบ one on one ก็ได้นะครับผมให้เวลาได้เต็มที่ไม่จำกัดเวลาเลยนะครับในการพูดคุยสอบถามหรือว่าปรับความเข้าใจปรับจูนการลงทุนให้ตรงกันนะครับตรงนี้ก็ให้เวลาเต็มที่ได้อย่างแน่นอนนะครับโดยที่วิธีการสื่อสารข้อมูลการเรียนทั้งหมดของคอร์สนี้นะครับจะผ่านกันทั้งหมดสามช่องทางนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับหนึ่งเราจะมี ไลน์ กลุ่มนะครับเอาไว้คุยกันนะครับสองเราจะมี ไลน์ ส่วนตัวนะครับที่ได้คุยกับผมโดยตรงเลยนะครับและสามนะครับคุณจะได้รับเข้ากลุ่มนะครับ Facebook Group นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นที่รวบรวมของวิดีโอทั้งหมดนะครับที่คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะครับย้อนหลังได้ตลอดคอร์สนี้ที่มีเคยมีมาเลยนะครับประมาณเกือบๆสองปีนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้รับข้อมูลแบบเต็มที่จริงๆในคอร์สนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับคอร์สนี้เนี่ยมีจัดโปรพิเศษนะครับช่วงโควิดนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอยู่สองแพ็กเกจด้วยกันนะครับก็คือแบบหนึ่งปี ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็แบบเหมาจ่ายเลยนะครับระยะยาวสามปีนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับโดยที่แพ็กเกจเหมาจ่ายแบบสามปี หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนี้นะครับจะอยู่ถึงเพียงแค่สิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นปีหน้าจะไม่มีโปรแบบสามปีแล้วนะครับจะเป็นปีนี้ปีสุดท้ายที่จะมีโปรแบบสามปีนะครับแล้วก็คอร์สนี้นะครับรับจำนวนจำกัดนะครับแค่สามร้อยท่านเท่านั้นเมื่อไหร่ที่เต็มสามร้อยท่านนะครับผมจะปิดรับสมัครทันทีนะครับก่อนหน้านี้รับแค่สองร้อยนะแต่ว่ามันมีคน request เข้ามาเยอะมากนะครับในการที่จะเข้ามาในคอร์สนี้ครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนแล้วนะครับก็รับได้อีกไม่กี่สิบท่านเท่านั้นนะครับในการที่จะเข้าคอร์สนี้เมื่อไหร่เต็มสามร้อยผมต้องปิดรับจริงๆนะครับแล้วก็ไม่รับเพิ่มแล้วนะเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยพอผมมีเวลามากขึ้นเนี่ยก็สามารถขยายโควต้าได้มากขึ้นแต่ว่ามากกว่าสามร้อยคนเนี่ยรับไม่ไหวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าท่านใดที่อยู่ในคอร์สนี้นะครับจะได้รับการดูแลแบบ วี ไอ พี จากผมโดยตรงจริงๆนะครับไม่มีแอดมินอะไรมาดูแลแทนนะครับโดยที่ทุกคนจะได้ contact โดยตรงกับผมนะครับในการตอบคำถามทุกอย่างนะไม่ว่าจะในกลุ่ม ไลน์ ใน Facebook หรือว่าใน ไลน์ ส่วนตัวจะเป็นตัวผมเองเท่านั้นนะครับในการพูดคุยกับพวกเราและสำหรับใครที่สนใจนะครับผมแนะนำว่าคอร์สนี้ พวกเราควรจะมีเงินลงทุนนะครับขั้นต่ำหรือว่ามีพอร์ตการลงทุนรวมทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นในพอร์ตหรือว่าเงินสดเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยมีมูลค่าเกินกว่าสามล้านบาทขึ้นไปถึงจะเหมาะกับการเข้าในคอร์สนี้นะครับและที่สำคัญคือคุณจะต้องมีเป้าหมายในการลงทุนระยะยาวเท่านั้นนะครับเงินที่คุณจะเอามาลงทุนในตลาดหุ้นนะครับหรือเงินก้อนนี้นะครับผมแนะนำว่าควรจะเป็นเงินที่เราไม่จำเป็นจะต้องหมุนมาใช้อีกเลยอย่างน้อยห้าปีข้างหน้านะครับถึงจะเหมาะกับการเข้าคอร์สนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าคอร์สนี้ไม่มีการสอนเก็งกำไรหรือว่าการเล่นรอบการแบบ swing trade หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับจะเน้นการสร้างพอร์ตหุ้นปันผลในระยะยาวเท่านั้นนะครับโดยที่ไม่ว่านะครับพวกเราจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าที่เคยลงทุนมาก่อนหรือไม่เคยลงทุนมาก่อนนะครับคอร์สนี้สามารถเข้าได้ทุกคนนะครับโดยที่ขอแค่อย่างเดียวครับว่าคุณควรจะต้องมีเงินลงทุนอย่างน้อยสามล้านบาทขึ้นไปและมีเป้าหมายในการลงทุนระยะยาวเท่านั้นนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ Shopkrabb นะครับชื่อเดียวชื่อ Channel ของผมเลยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะคุยกันเบื้องต้นกับผมก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราจะเหมาะกับคอร์สนี้ไหมนะครับหรือว่าคอร์สนี้จะตอบโจทย์การลงทุนของเราจริงๆไหมเนี่ยผมอยากให้โทรมาคุยนะครับกันก่อนนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 เจ็ด นะครับมีแปดทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็โทรมาคุยกันได้นะครับแล้วผมจะช่วยประเมินให้นะครับว่าพวกเราเนี่ยเหมาะกับคอร์สนี้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับคอร์ส ไอ ซี พี Plus นะครับผมให้ความมั่นใจได้เลยครับว่าคอร์สนี้จะช่วยปลดล็อกและยกระดับการลงทุนของคุณให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อช่วยให้พวกเราสามารถประสบความสำเร็จกับการลงทุนได้จริงๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับทั้งทาง Facebook Page นะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับชื่อว่า Shopkrabb นะครับไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับรับรองนะครับว่าคุณจะได้พบข้อมูลความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับด้านการลงทุนในตลาดหุ้นอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ